วันนี้เราจะมานึ่งไก่ค่ะ อ่า เครื่องเราก็จะมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด อ่า แล้วก็รากผักชี หั่นทุกอย่างเลยนะคะ หั่นเล็กๆ แล้วก็เราจะเอามาโขลก ถ้าใครไม่ ไม่ขี้เกียจตำนะคะ ไปปั่นในเครื่องได้นะคะ ละเอียดดีกว่าด้วยค่ะ แต่ว่ารอบนี้เราทำน้อยเราก็เลยโขลกในโครกเอา แล้วก่อนที่เราจะโขลกเราจะเติมเกลือไปหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้เขา อ่า เวลาเราตำแล้วมันละเอียดเร็วค่ะ ก็จัดการตำไปเลยค่ะ เอาให้ละเอียดเลยนะคะ เอ่อ อ่า ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือกระเทียมนะคะ ที่เราใส่ลงไป ใครชอบพริกไทยใส่ได้นะคะ รอบนี้เราทำให้เราจะแบ่งเด็กด้วยเราเลยไม่ใส่พริกไทย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย นี่ก็จะเอามาหมักไก่ค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการหมัก นี่ค่ะ ก็เอาเครื่องที่เราตำนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ เมื่อกี้เราเติมเกลือไปแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นใบมะกรูดค่ะ ทิ้งไปเลย ใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเฉพาะเครื่องที่เราตำไปเมื่อกี้นี้ก็หอมมากแล้ว อพอใส่ใบมะกรูดเสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงเครื่องค่ะ เครื่อง เครื่องของเขาก็จะมี อันนี้เป็นผงนัวนะคะ ใส่มากใส่น้อยตามใจเราเลยค่ะ พอใส่ผงนัวเสร็จ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันหอยค่ะ ไก่สามขานั่นเราใส่น้ำมันหอยไปประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งอะค่ะ อันนี้ก็คือน้ำปลา น้ำปลาหน่อยๆ ส่วนผสมมีเท่านี้นะคะ แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน แล้วเราจะเอาไปเก็บในตู้เย็นค่ะ เราจะเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณคืนหนึ่ง ถ้าใครรีบก็หมักไว้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็เอาไปนึ่งได้ค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้อร่อยเข้าเนื้อมากๆก็คือหมักทิ้งไว้คืนหนึ่งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะเอาเข้าตู้เย็น เราก็จะเอาใส่ใบแมงลักไปก่อนค่ะ คือใส่ใบแมงลักไปเลย เขาจะได้แบบหอมๆเข้าไปในเนื้อเลยค่ะ ใบแมงลักกำลังออกดอกจะหอมมาก แล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ นึ่งไฟแรงไฟอ่อนแล้วแต่เราเลยค่ะ นึ่งทิ้งไว้จนกระทั่งเขาสุก หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ น่าทานไหมคะ